สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมหนึ่งทุ่มตรงครับ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำข่าวจากธนาคารกรุงไทยมาแจ้งให้ทราบครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรุงไทยแคร์ครับซึ่งได้ขึ้นข่าวนี้เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา โดยแจ้งให้กับท่านผู้ชมที่ ใช้แอปกรุงไทยเน็กว่าในวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น อังคารที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับเป็นเวลา สาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะใช้ บริการทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กไม่ได้นะครับ ส่วนบริการอื่นๆยังสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับท่านผู้ชมมีรายละเอียดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ครับ ในขณะที่ ผู้ใช้แอปกรุงไทยเน็กครับทางธนาคารกรุงไทยก็ มีข้อความแจ้งเตือนไปทางแอป เวลาที่ ผู้ใช้แอปกรุงไทยเน็กรายใดกดเข้าใช้ แอปกรุงไทย ที่จะโอนเงินจ่ายเติมเงินต่างๆก็จะเจอข้อความอยู่ในแอปกรุงไทยว่าเพื่อยกระดับ กรุงไทยเน็กนะครับอยู่ในแอปกรุงไทยว่าเพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารขอปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบ กันยายนเวลา ศูนย์ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ครับก็แจ้งมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทราบว่าแอปกรุงไทยเน็ก ปิดปรับปรุงชั่วคราว ยี่สิบ กันยายน หกห้า ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นเวลา สาม ชั่วโมงใช้การไม่ได้ในช่วงระยะเวลานั้นนะครับ ส่วนบริการอื่นๆช่องทางอื่นยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกประการครับทั้งหมดก็เป็นข่าวแจ้งจากธนาคารกรุงไทยแจ้งเพื่อทราบครับสวัสดีครับ